สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโทรทัศน์ภาษามือเพื่อทุกคน Deaf Channel ค่ะ ดิฉันต๊าดดุวสาบุญญประเวศ พิธีกรประจำรายการค่ะ วันนี้รายการของเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง ช่วง Deaf News เรามีข่าวงานอบรม การทำหนังสั้นมาฝากค่ะ ส่วนช่วง Deaf Talk เราจะไปพูดคุยกับสองหนุ่มหูหนวก ตัวแทนประเทศไทย ที่ไปร่วมเข้าค่ายเยาวชนที่ประเทศเกาหลี และช่วง Deaf Land แดนไทย เราจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีกันต่อ ซึ่งเรานะคะจะไปกันที่ โบสถ์วัดพระแม่ปฏิสนธิ นิรมน และย่านท่าหลวงค่ะ คุณผู้ชมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันที่ Deaf News เลยค่ะ Deaf News วันนี้เราจะไปรับชมข่าวการอบรม การประกวดหนังสั้น Silent Film ที่จัดขึ้นโดยกลุ่มทำดีทำดี ซึ่งรายการของเราเคยสัมภาษณ์อาจารย์ผู้รับผิดชอบโครงการมาแล้ว คราวนี้เราจะเก็บภาพกิจกรรมของงานมาฝากค่ะ เชิญรับชมเลยค่ะ
ผมมาอบรมการทำหนังสั้นเป็นครั้งแรก ซึ่งผมไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อนนะครับ สิ่งแรกที่เห็นคือทุกคนให้ความร่วมมือดีมาก ถือเป็นการเปิดประสบการณ์รับความรู้ใหม่ๆ ผู้เข้าร่วมก็มาจากทุกภาคทั้งเหนือกลางใต้อีสาน ส่วนการอบรมดูแลเข้าใจง่าย อธิบายชัดเจนดีครับ ส่วนการอธิบายเป็นขั้นเป็นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เช่นการขั้นตอนถ่ายวิดีโอ การถ่ายภาพเป็นช็อตเป็นช็อต เมื่อก่อนผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย แต่ตอนนี้ก็พยายามจับประเด็นเพื่อมาทำผลงานดีๆ และฝึกเก็บข้อมูลต่างๆ งานนี้ช่วยให้เกิดความสนับสนุน เกิดความร่วมมือกัน และได้รับความรู้ประสบการณ์ที่นำไปใช้ได้จริงด้วยครับ
การอบรมที่เห็นอยู่ข้างหลังดิฉันเป็นการอบรมทำหนังสั้นค่ะ ซึ่งดิฉันไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อน การอบรมในครั้งนี้มีการอธิบายขั้นตอนต่างๆได้ดี แนะนำได้น่าสนใจว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เช่นการตัดต่อ การถ่ายวิดีโอ การเขียนสตอรี่บอร์ด เขาจะแยกคนออกเป็นกลุ่มๆ มีการให้ลองแสดง ลองถ่ายทำหนังเองด้วย ผิดถูกไม่เป็นไรค่ะ ให้เด็กๆดูไว้เป็นประสบการณ์ ซึ่งสนุกและได้รับความรู้ด้วย ดิฉันชอบมากค่ะ สนใจทำหนังมากจึงมาอบรมในครั้งนี้ อีกอย่างคือคนหูหนวกก็ใช้วิธีการถ่ายทำ และขั้นตอนการทำงานอื่นๆเหมือนกับคนหูดีนั่นแหละค่ะ คนหูดีอาจใช้การพูดสื่อสารกันมากกว่าคนหูหนวก ที่ใช้ภาษามือสื่อสารกันแทน แต่การสื่อสารของเราก็เหมือนกับการพูดคุยกันปกติค่ะ ไม่ใช่ว่าคนหูดีจะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ก่อน คนหูหนวกก็สามารถเรียนรู้ไปพร้อมกับคนหูดีได้นะคะ
โครงการอบรมครั้งนี้เป็นโครงการที่ดีจริงๆเลยนะคะ นอกจากได้รับความรู้ด้านทฤษฎีแล้ว ยังได้ลองปฏิบัติจริงอีกด้วย ทั้งการตัดต่อและการใช้กล้อง ต้องขอขอบคุณวิทยากรที่มาให้ความรู้ และผู้จัดโครงการทุกท่านเลยนะคะ ต่อไปดิฉันคงต้องหาโอกาสไปร่วมอบรมบ้างแล้วล่ะค่ะ Deaf Talk วันนี้ เราจะพูดคุยกับเยาวชนหูหนวกไทย ถึงประสบการณ์ที่ได้ไปร่วมเข้าค่ายที่ประเทศเกาหลี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร รอติดตามชมในช่วงหน้านะคะ Deaf Talk วันนี้คุณรัชนีจะพาเราไปพูดคุยกับเยาวชนหูหนวกไทยที่ไปร่วมเข้าค่ายในโครงการ The Sixth World Federation of the Deaf อาร์ เอส เอ พี Youth Conference ณ ประเทศเกาหลี เราไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันฝนรัชนีคงโนนกอก รับหน้าที่เป็นพิธีกรช่วง Deaf Talk วันนี้เราจะมาพูดคุยกับสองเยาวชนหูหนวกไทย ที่ได้ไปร่วมเข้าค่ายเยาวชนครั้งที่ หก ที่ประเทศเกาหลี
สวัสดีครับ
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 ทั้งสองคนชื่ออะไรและตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อไอซ์นะครับ ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดล สาขาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมคนหูหนวกชั้นปีที่สามครับ และผมเป็นรองประธานกลุ่มเยาวชนคนหูหนวกไทย ที่สนับสนุนการส่งตัวแทนไปร่วมกิจกรรมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อยีนนะครับ ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยาการภาพยนตร์ครับ ชั้นปีที่สอง ผมเป็นสมาชิกของชมรม พี ดี เอ ดี ครับ และเป็นกรรมการกลุ่มเยาวชนคนหูหนวกไทยครับ
รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ที่ประเทศเกาหลี ผมได้เจอเพื่อนใหม่ๆถึงสามประเทศ เราใช้ภาษามือสากลสื่อสารกัน จริงๆผมใช้ภาษามือไทยนะครับ แต่ก็ได้มาเรียนรู้การสื่อสาร การทักทาย มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สอง กันยายนครับ ก็มีกิจกรรมสนุกๆมากมาย เรื่องขัดแย้งไม่มีเลยครับ มีแต่ความรักและความสามัคคีกันครับ
แล้วคุณไอซ์ล่ะคะ
จากการไปเข้าค่ายเยาวชนครั้งที่หกนะครับ ผมก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆเหมือนกัน สนุกมากๆครับ และยังได้นำวัฒนธรรมที่ดีของไทยไปเผยแพร่ด้วย การทำความรู้จักเพื่อนใหม่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
ถือเป็นกิจกรรมที่ดี และได้แลกเปลี่ยนความรู้อะไรกับเยาวชนอื่นๆบ้างคะ
เยาวชนหูหนวกมาจากหลายประเทศนะครับ ทำให้เรื่องที่ต้องแลกเปลี่ยนกันก็คือการสื่อสาร เราจะใช้ภาษามือสากลสื่อสารใช้ท่าทางพูดคุยกันสนุกสนุก ผมรู้สึกว่าเป็นการร่วมมือที่ดีมากครับ
ผมจะดูภาษามือครับ เพราะไม่อยากรู้แค่ภาษามือไทยอย่างเดียว ผมอยากเปิดโลกทัศน์ของตัวเองโดยใช้ภาษามือสากล และอยากนำความรู้นี้มาพัฒนาคนหูหนวกไทยครับ ผมอยากจะช่วยพัฒนาตรงนี้ เพราะการเข้าค่ายครั้งหน้า เราต้องเลือกตัวแทนเพิ่มเป็นสี่คนครับ
การไปเข้าค่ายครั้งนี้ทั้งสองคนได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
การไปเข้าค่ายเยาวชนครั้งที่หกที่ประเทศเกาหลี เราได้รับประโยชน์ทางตรงกับคนหูหนวก โดยเฉพาะกับกลุ่มเยาวชนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะนำมาสนับสนุนกลุ่มเยาวชนให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป ผมจะเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีและมีคุณภาพ และจะช่วยให้คนหูหนวกเท่าเทียมกับคนอื่นๆ ผมหวังว่าจะทำอย่างนั้นครับ
แล้วคุณยีนล่ะคะ
ผมไม่อยากเห็นคนหูหนวกอ่อนแอหรือถูกกดขี่ครับ อยากให้ทุกคนพัฒนาตัวเองให้เท่าเทียมกับคนอื่นๆ คนหูหนวกไม่ควรจะปิดกั้นตัวเอง ควรเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อมาพัฒนาตัวเองครับ
สำหรับกิจกรรมค่ายเยาวชนครั้งต่อไป ทั้งคู่มีอะไรอยากฝากถึงผู้ที่สนใจไหมคะ
ครั้งที่หกจัดที่ประเทศเกาหลีไปแล้วนะครับ แต่ครั้งที่เจ็ดเนี่ยเราจะจัดกันที่ประเทศไทย ซึ่งเราเป็นเจ้าภาพครับ โดยเราจะจัดกันที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมีเยาวชนหูหนวกจากหลายประเทศมาเข้าร่วม ในปีหน้าปี สองห้าห้าเจ็ด ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนครับ คนหูหนวกจากทั่วโลกจะมารวมตัวกันที่นี่แน่นอนครับ
คุณยีนอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมคะ
ครับ ค่ายเยาวชนครั้งที่เจ็ด จะจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ผมอยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์ ทั้งใน เฟซบุ๊ก และ YouTube ครับ ช่วยประชาสัมพันธ์กันเยอะๆนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจ เราจะคัดเลือกตัวแทน สี่ คนจากแต่ละจังหวัด หากสนใจติดต่อพวกเราได้ที่ เฟซบุ๊ก นะครับ
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมคะ
ครับ ในฐานะที่ผมเป็นรองประธานกลุ่มเยาวชนหูหนวกไทย ผมอยากให้คนหูหนวกช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ย่อท้อ ให้กำลังใจแก่กัน เพื่อให้เราได้รับสิทธิเท่าเทียมกับคนอื่นๆ อยากให้ทุกคนคิดถึงสิทธิของคนหูหนวกไว้นะครับ นี่คือเรื่องที่ผมอยากฝากไว้ครับ
คุณยีนล่ะคะ
อยากฝากผู้ที่สนใจนะครับ ที่อยากจะเป็นหนึ่งในตัวแทนเยาวชน สี่ คน ติดต่อที่ เฟซบุ๊ก ของผม และของคุณไอซ์เลยนะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณจากทั้งสองคนนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆ แต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 จากเรื่องราวที่น้องๆได้เล่ามานะคะ ดิฉันรู้สึกภูมิใจแทนจริงๆ ที่น้องๆได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมที่มีประโยชน์ และได้พัฒนาทักษะความรู้ของตัวเอง ไกลถึงประเทศเกาหลี ถือเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ครั้งหน้าถ้ามีโครงการดีๆแบบนี้อีก ดิฉันขอแอบตามไปด้วยคนนะคะ จบเรื่องราวน่าประทับใจที่ประเทศเกาหลี แล้วกลับมาที่เดฟแลนด์แดนไทยดีกว่าค่ะ วันนี้คุณต้นจะพาเราไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีกันต่อ แต่จะเป็นที่ไหน รอคุณต้นพาไปชมกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Deafland แดนไทย วันนี้อากาศดีมาก เหมาะแก่การออกไปเที่ยวจริงๆนะครับ ผมยังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ เรามาถึงกันแล้วครับคุณผู้ชม ที่นี่เป็นสถานที่แรกของวันนี้ ที่มีชื่อยาวมากๆ คือ โบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมนครับ ซึ่งโบสถ์แห่งนี้ได้มีการบูรณะมาแล้วห้าครั้งด้วยกันครับ จะงดงามขนาดไหนเราเข้าไปชมกันครับสำหรับประวัติของโบสถ์นี้คือ มีชาวคาทอลิก จากประเทศเวียดนามลี้ภัยมาอยู่ที่นี่ครับ ได้ร่วมออกรบกับทัพพระเจ้าตากสินเพื่อกอบกู้เอกราช จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบสาม ได้มีการสร้างชุมชนแห่งนี้ขึ้น ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจันทบุรีครับ โดยเรียกกันว่า วัดน้อย จากนั้นได้มีการซ่อมแซมอีกหลายครั้ง และย้ายไปอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำด้วยครับ จนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ชาวคริสต์ได้สร้างโบสถ์ใหม่ขึ้น ซึ่งก็คือโบสถ์นี้นั่นเองครับ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือ รูปปั้นพระแม่มารีครับ ซึ่งเป็นแม่พระที่ชาวคาทอลิกนับถือนั่นเองครับ พระนางตั้งครรภ์พระเยซูโดยปราศจากมลทินใดๆ รูปปั้นพระแม่มารีทำจากพลอยทั้งองค์นะครับ ซึ่งเป็นฝีมือการปั้นของช่างสิบหมู่ครับ
ลองทำดูสิ หูดี
โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจึงจะสอนภาษามือคำว่า โบสถ์ครับ ภาษามือทำอย่างนี้นะครับ โบสถ์ คุณผู้ชมลองทำตามนะครับ โบสถ์ เยี่ยมมากครับ โบสถ์ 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 และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ คือกระจกสีที่ทั้งสวยงามและแข็งแรง ซึ่งมีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วครับ ซึ่งกระจกนี้นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งสวยงามที่สุดในประเทศไทย เรียกว่า สเตนกลาสครับ ส่วนภาพในกระจกที่เห็นเป็นคนยืนในลักษณะต่างๆ คือนักบุญในศาสนาคริสต์นั่นเองครับ ครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจมาที่นี่ มาได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ สามารถเข้ามาถ่ายภาพและชมความงามได้ทุกวันครับ โดยไม่เสียค่าเข้าชมครับ แต่ตอนนี้ผมจะพาไปเที่ยวสถานที่ต่อไป ซึ่งน่าสนใจมากๆ ตามผมไปชมกันเลยครับเรามาถึงกันแล้วครับคุณผู้ชม ที่นี่เป็นชุมชนเก่าแก่ชื่อ ย่านท่าหลวงครับ ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำจันทบุรี ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งปัจจุบันชุมชนแห่งนี้ก็ยังคงรักษาความเก่าแก่ไว้ ผมอยากเห็นแล้วนะครับว่าเก่าแก่ขนาดไหน เราไปชมกันครับผมจะเล่าประวัติของที่นี่ให้ฟังนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า มีร้านค้ามากมาย อีกทั้งตั้งอยู่ริมน้ำ ทำให้มีชาวต่างชาติมาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากัน แต่ปัจจุบันนี้เขาจะขายอะไรกันบ้าง เราไปชมกันครับอืม ร้านไอศครีมครับคุณผู้ชม พี่ครับจะซื้อไอศครีมครับ อันเท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
อ๋อ งั้นพี่ซื้อสองอันนะครับโอ้โห หลังจากที่ผมได้เดินชม ก็เห็นว่ามีร้านค้าต่างๆมากมายเลยครับทั้งร้านเสริมสวย ร้านตัดผม ร้านขายยา ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านไอศครีม และยังมีร้านอื่นๆมากมาย อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะครับ ซึ่งทำให้รู้สึกเหมือนได้ย้อนยุคกลับไปในอดีตเลยล่ะครับ ที่นี่ยังคงรักษาความเป็นชุมชนไว้เป็นอย่างดี โดยมีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชน ซึ่งตอนนี้เราก็เที่ยวกันเสร็จแล้ว หวังว่าทุกคนจะชอบในสถานที่ที่ผมพามานะครับ สัปดาห์หน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต้องรอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดฟแลนด์แดนไทย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
และนี่ความสนุกของรายการ Deaf Channel วันนี้ค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ ช่วง Deaf Talk เยาวชนหูหนวกไทยไปเข้าค่ายที่ประเทศใด ระหว่าง หนึ่ง ประเทศเกาหลี หรือ สอง ประเทศญี่ปุ่น คุณผู้ชมท่านใดที่ทราบคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ส่งคำตอบของคุณมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ผู้โชคดีจะได้รับเสื้อยืดสวยๆลาย I Love Thai Deaf ที วี ค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ในช่วง Deaf Talk เยาวชนหูหนวกไทยไปเข้าค่ายที่ประเทศอะไร หนึ่ง ประเทศเกาหลี สอง ประเทศญี่ปุ่น ทราบคำตอบแล้วร่วมสนุกกับทางรายการได้ง่ายๆ เพียงส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบที่ถูกต้องมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ผู้โชคดีจะได้รับของรางวัลจากทางรายการค่ะ เฉลยคำตอบจากคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า Oasis Sea World มีการแสดงโชว์ของสัตว์ชนิดใด คำตอบที่ถูกคือข้อ สอง โลมา ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลคือ คุณธงชัยบวรประสิทธิกุล จากกรุงเทพมหานคร ทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจร่วมสนุกหรือแนะนำติชมรายการส่งมาได้ที่ Facebook ของ Thai Deaf ที วี อีเมล thaideaftv แอท ฮอตเมล ดอท คอม และ ไลน์ ที่ ไอ ดี Thai Deaf ที วี ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ สาม ช่องทางนะคะ นั่นก็คือ ที เอ็น เอ็น สอง True Vision ช่อง แปด ทางเว็บไซต์ YouTube และทางเว็บไซต์ Thai Deaf ที วี ค่ะ ขอขอบคุณกสทช True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนรายการค่ะ วันนี้รายการ Deaf Channel ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับสาระน่ารู้ได้ใหม่ในครั้งหน้า กับรายการโทรทัศน์ภาษามือเพื่อทุกคน Deaf Channel สวัสดีค่ะ